สำหรับวัตถุดิบนะคะที่ใช้ในการประกอบอาหารตะวันตกที่เป็นประเภทเนื้อสัตว์ตัวถัดไปนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะที่เรียกว่ามีทหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์สีแดงนะคะตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเนื้อวัวนะคะซึ่งเนื้อวัวเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่นิยมรับประทานกันมากทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนำไปประกอบอาหารแบบต่างๆจะมีตั้งแต่ราคาแพงมากนะคะจนไปถึงกลุ่มที่มีราคาถูกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของเนื้อวัวแล้วก็การเลือกซื้อชิ้นส่วนต่างๆนั่นเองค่ะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะก็คือจะเป็นภาพของการแบ่งชิ้นส่วนนะคะหรือว่าการแล่การตัดแต่งเนื้อวัวนั่นเองนะคะซึ่งโดยหลักๆก็จะแบ่งออกได้หลายส่วนนะคะอันแรกเนี่ยคือส่วนหัวไหล่นะคะหรือเรียกว่าชักนะคะส่วนข้างหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะมีความเรียกว่ามีความเหนียวนะคะเพราะว่าเป็นส่วนที่วัวเนี่ยจะต้องใช้ในการแบบเดินออกกำลังกายนะคะก็จะทำให้เนื้อส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเหนียวแต่ว่าในส่วนของชักหรือว่าหัวไหล่เนี่ยก็ยังมีการตัดแต่งแบ่งออกเป็นได้อีกหลายส่วนนะคะซึ่งเราจะพูดกันในรายละเอียดถัดไปนะคะตัวที่2นะคะถัดมาเนี่ยคือเรียกว่าเป็นตัวซี่โครงนะคะตัวซี่โครงตัวนี้ก็จะค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะก็จะแบ่งซี่โครงออกเป็นหลายๆส่วนด้วยนะคะถัดมานะคะก็เรียกว่าเป็นส่วนของสันเนื้อสันนะคะหรือว่าลอยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นหลายส่วนได้เช่นกันอย่างเช่นตัวสเตอร์ลอยสันนอกนะคะหรือว่าตัว tenderloin ตัวสันในนะคะก็จะแบ่งออกเป็นส่วนนี้นะคะ แล้วแต่การประกอบอาหารต่างๆตัวที่ถัดมานะคะตัวนี้ก็คือตัวสะโพกนะคะตัวราวตัวสะโพกนะคะก็จะ ตัวนี้ก็จะนิยมนำมาประกอบอาหารเหมือนกันเนื้อตรงนี้จะค่อนข้างที่จะยังมีความนุ่มอยู่นะคะเพราะว่ายังอยู่ในส่วนท้ายอยู่ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นส่วนของพื้นท้องนะคะตัวนี้จะมีปริมาณไขมันอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะคะว่าแต่ละส่วนเนี้ยเราเหมาะกับเอาไปใช้ทำอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปดูส่วนประกอบต่างๆนะคะเราควรจะต้องมารู้จักพันธุ์ของเนื้อวัวก่อนนะคะว่าทำไมบางเนื้อวัวบางประเภทถึงมีราคาสูงเนื้อวัวบางประเภทถึงราคาไม่ได้สูงเท่ากันนะคะ ซึ่งมักจะนิยมแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะในการเลี้ยงวัวในประเทศไทยนะคะก็คือตัวแรกเลยก็คือเนื้อโคขุนนะคะลูกผสมชาโรเลนเลือดสูงนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อวัวในกลุ่มที่นิยมนำไปประกอบอาหารตะวันตกหรือว่านำไปตัดตกแต่งแล้วที่จะขายในชิ้นส่วนที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะก็คือ ส่วนใหญ่จะนำไปประกอบเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอบย่างนะคะหรือว่าทำเมนูสเต็กหรือแม้กระทั่งเป็นเนื้อวัวในกลุ่มที่ทานสดนะคะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นเนื้อโคขุนลูกผสมบรามันเลือดสูงนะคะตัวนี้ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะแต่ว่าจะ ราคาจะต่ำกว่าประเภทแรกนะคะส่วนถัดมานะคะก็คือเป็นโคพื้นเมืองนะคะตัวนี้ก็พูดอยู่แล้วว่าเป็นโคพื้นเมืองดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือเป็น กลุ่มที่ประกอบอาหารในกลุ่มบ้านเรานี่แหละก็คือในร้านส้มตำร้านอะไรต่างๆนะคะที่เราพบเห็นกันเพราะนั้นเนื้อสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยก็เลยจะมีราคาที่ไม่ได้สูงเท่ากับเนื้อสัตว์ที่อยู่ตามตู้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเป็นความแตกต่างนะคะของราคาของชิ้นส่วนเนื้อแบบต่างๆค่ะ ส่วนประเภทนะคะที่เราแล่นะคะในการที่จะเราจะพบเห็นกันตามท้องตลาดนะคะก็จะมีการแล่แบบต่างๆกันออกไปแต่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่า มันก็จะมีการแบ่งประเภทที่คล้ายๆกันนะคะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยเรียกว่าส่วนหัวไหล่นะคะส่วนชักหัวไหล่นะคะ เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะในตัวเนื้อวัวนะคะมาคิดเป็นน้ำหนักเนี่ยก็คือประมาณ28%ของน้ำหนักซากทั้งหมดนะคะซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีกล้ามเนื้อที่มีการออกกำลังกายมากที่สุดของตัวเนื้อวัวนะคะแล้วก็จะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ยค่อนข้างมากนะคะทำให้มันมีความเหนียวนะคะแต่ว่ากลิ่นรสของเขาเนี่ยยังดีอยู่นะคะสามารถนำไปประกอบอาหารประเภทของความร้อนชื้นหรือว่าการใช้ความร้อนแบบผสมผสานนะคะได้ดีที่สุดก็คือการปรุงประกอบอาหารอย่างช้าๆ การใช้ความร้อนที่ค่อยๆให้ความร้อนแล้วก็ใช้เวลาในการประกอบอาหารนานนั่นเองนะคะ อย่างเช่นการเคี่ยว การทำสตูนะคะ หรือการอบที่อุณหภูมิต่ำๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ ตัวเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี้ยมันก็ค่อยๆโดนความร้อนแล้วค่อยๆละลาย ทำให้มันมีความนุ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวซี่โครงนะคะตัวซี่โครงเนี่ยส่วนนี้ก็จะคิดเป็นน้ำหนักนะคะประมาณ10%ของน้ำหนักซากนะคะซึ่งเป็นส่วนที่มีความเหนียวน้อยนะคะเหมาะกับการปรุงประกอบอาหารแบบความร้อนแห้งนะคะอย่างเช่นการผัดการอบการย่างนะคะหรือว่าการอบแบบมีน้ำผสมอยู่นะคะเนื้อส่วนกลางเนี่ยเราเรียกว่าตัวริบอายนะคะถ้าใครเคยทานตัวสเต็กเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินว่าริบอายนะคะริบอายสเต็กตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเนื้อซี่โครงนะคะที่อยู่ตรงส่วนกลางของซี่โครงนั่นเองก็ยังมีความนุ่มอยู่นะคะเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยก็จะมีไขมันแทรกอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือจะมีความนุ่มมากนะคะในส่วนของตัวซี่โครง รสชาติของเขาเนี่ยจะมีรสชาติแบบมีความเป็นเนื้อนะคะก็คือมีความเข้มข้นในส่วนของเนื้อ สามารถปรุงได้ทั้งแบบมีกระดูกหรือว่าถอดกระดูกก็ได้นะคะ ส่วนของกระดูกซี่โครงที่ถอดออกนั้นเนี่ยยังมีกลิ่นรสที่ดีนะคะ สามารถนำมาปรุงเป็นซี่โครงบาร์บีคิวก็ได้นะคะ หรือว่าส่วนของปลายกระดูกที่ตัดแต่งออกมาเนี่ยก็สามารถนำไปทำเป็นพวกแบบเนื้อสัตว์ แล้วก็ปรุงรสนะคะนำไปทานกับพวกแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าพวกแซนด์วิชอะไรต่างๆได้นะคะ คือแต่ละส่วนของเนื้อเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นเขาจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็คือจะไม่สไลด์แล้วทิ้ง หรือว่าเอาไปประกอบอาหารที่มัน ใช้ความร้อน ไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ไม่สามารถรับประทานได้ แล้วก็เสียชิ้นส่วนของเนื้อที่ดีนั้นไปนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนท้ายนะคะก็คือตัวเนื้อสันนะคะ เนื้อสันเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือตัว short loin นะคะ ตัว short loin เนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อสันช่วงกลางหลังนะคะ เป็นช่วงที่สั้นนะคะ ก็คือจะนิยมนำมาทำพวกสเต็กนะคะ อย่างเช่น T-bone steak นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือเป็นเนื้อสันนอกนะคะ sirloin นะคะ ก็คือเป็นเนื้อสันนะคะ อยู่ส่วนด้านหลังระหว่าง short loin แล้วก็ rump ก็คือตัวสะโพกนะคะ ก็จะคิดเป็นร้อยละ 7 ของน้ำหนักซากนะคะ เนื้อสันนอกเนี่ยสามารถนำไปอบหรือว่าทำสเต็กได้นะคะ แบบมีกระดูกแล้วก็ไม่มีกระดูกนะคะทำให้กลิ่นรสที่ดีมีความนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อส่วนนี้เนี่ยยังนำไปปรุงอาหารแบบใช้ความร้อนแห้งได้นะคะ อย่างเช่นการย่างนะคะ การย่างแบบต่างๆ การย่างแบบ broiling grilling หรือว่าการอบแบบ roasting ก็ได้นะคะ ซึ่งก็สามารถนำไปเสิร์ฟคู่กับกลุ่มของซอสแบบต่างๆได้นะคะ ในการประกอบอาหารตัวเนื้อสัตว์ตัวนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัว สะโพกนะคะ สะโพกเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณร้อยละ 24 ของน้ำหนักซากนะคะ เป็นส่วนของขาหลังซึ่งประกอบไปด้วยสะโพกนะคะ ตัวข้อต่อตัวแข้งนะคะ แล้วก็กระดูกหาง เนื้อในส่วนนี้เนี่ยสามารถนำไปปรุงอาหารแบบสตูนะคะ หรือแบบการให้ความร้อนต่ำเป็นเวลานานนะคะ เรียกว่า simmering นะคะ ได้ดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถนำไปย่างได้ด้วย หากจะทำให้ถูกวิธีแล้วก็มีเนื้อที่มีคุณภาพดีเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเนื้อส่วนนี้เนี่ยจะมีความนุ่มน้อยกว่าส่วนที่มาจากซี่โครงหรือว่าตัวเนื้อสันนะคะ ถ้าปรุงถูกวิธีเนี่ยก็จะได้รสชาติที่ดี แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามันมีความแพงในการนำเสนออาหารจานนั้นๆนะคะ หรืออาจจะนำส่วนนี้ไปบดนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นตัว meatball ในตัวสปาเกตตี้ทำเป็นซอสสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับกลุ่มของพวกเศษเนื้อ หรือว่าเนื้อที่มีลักษณะค่อนข้างเหนียวนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นขาหน้านะคะ ขาหน้าเนี่ยก็จะนิยมนำมาประกอบอาหารแบบตุ๋นนะคะ แบบเบรส หรือว่าแบบสตูนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในภัตตาคารหลายแห่งยังเอาไปใช้นะคะนำไปบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำไปทำเป็นซุปใสนะคะ หรือเรียกว่า consommé soup นะคะ ซึ่งก็จะเดี๋ยวจะกล่าวถึงในเรื่องของการประกอบอาหารประเภทซุปนะคะ ว่า consommé soup เนี่ยมันมีความพิเศษแล้วก็มีลักษณะที่ดีอย่างไรนะคะ ซึ่งก็จะนิยมใช้ในเนื้อส่วนนี้นะคะ ในการที่จะเอาไปทำเป็นตัวซุปใสค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวหน้าอกนะคะตัว brisket นะคะก็คือเป็นเนื้อส่วนนี้เนี่ยจะพบใน2ลักษณะนะคะก็คือนำไปย่างนะคะหรือว่านำไป grill นะคะแล้วก็เนื้อ corned beef นะคะก็จะเป็นเนื้อที่หมักในน้ำเกลือเนื้อ corned beef เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับการ ถนอมอาหารนะคะก็คือทำให้การเก็บรักษาเนื้อสัตว์เนี่ยได้นานขึ้นนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว confit นะคะก็คือการประกอบอาหารในน้ำมันด้วยความร้อนต่ำเป็นเวลานานนะคะก็คือจะทำให้เนื้อสัตว์เนี้ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี้ยก็คือสามารถดึงน้ำหรือว่าดึงความชื้นออกจากตัวเนื้อสัตว์นั้นได้ด้วยนะคะ ตัว corned beef นะคะเวลาเรารับประทานเนี่ยก็คือจะนิยมนำไปฉีกเป็นเส้นเล็กๆนะคะแล้วก็ไปปรุงรสเพิ่มก็ได้แล้วก็นำไปสอดไส้เป็นไส้ของแซนด์วิชนะคะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นเนื้อซี่โครงส่วนที่ติดกับตัวหน้าอกนะคะก็จะนิยมนำมาทำเป็นสตูเป็นเนื้อบดหรือว่าเนื้อซี่โครงที่ติดกระดูกก็จะนิยมนำมาทำเป็นตัวบาร์บีคิวค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่อยู่ตามท้องด้านล่างของเขาคือส่วนที่มันมีไขมันมากนะคะก็คือตัวเนื้อท้องนะคะก็จะมีน้ำหนักประมาณร้อยละ6ของน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็ไม่มีกระดูกเนื้อส่วนนี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็นที่นิยมในการบริโภคนะคะเพราะว่ามันมีไขมันเนี่ยแทรกอยู่ในเนื้อนะคะแล้วก็เนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ยมากนะคะจึงมีความนุ่มน้อยก็จะนิยมนำไปตัดตกแต่งแล้วก็นำไปบดแต่เราจะเห็นในปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมนำไปทำเป็นคล้ายๆเป็น3ชั้นสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีตัวมันเนี่ยแทรกอยู่แล้วก็การที่เราหั่นบางเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเหนียวของตัวเนื้อสัตว์ได้นะคะแล้วก็การเอาไปโดนความร้อนแค่ไม่นานมากเนี่ยก็จะทำให้ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยยังคงมีความนุ่มอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็สายพันธุ์ของเนื้อสัตว์ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะไม่ใช่ว่าถ้าเราเอาเนื้อสัตว์พันธุ์พื้นเมืองแล้วมาประกอบอาหารแบบนี้มันก็อาจจะให้ความนุ่มหรือว่าความรสชาติความอร่อยเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะดังนั้นเราควรต้องมีความรู้ว่าวัวชนิดไหนนะคะที่เราควรจะเลือกซื้อแล้วก็นำมาประกอบอาหารหรือว่า เนื้อชิ้นไหนนะคะที่มันมีราคาที่เหมาะสมนะคะรวมไปถึงเราจะต้องเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ ได้มาตรฐานนะคะก็คือจะมีเครื่องหมายต่างๆรับรองนะคะอย่างเช่น OK ปศุสัตว์ OK หรือ GMP หรือ HACCP ต่างๆเพราะสิ่งเหล่านี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานที่เขาได้ผ่านมาแล้วก็ความปลอดภัยก่อนที่จะส่งต่อมาถึงผู้บริโภคนั่นเองค่ะ